มีการฟื้นฟูเป็นสิ่งที่เขาเห็นและเขาชื่นชมกัน เดี๋ยวผมลงอุโมงค์ มหา สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเล่าเรื่องผ่านเลนครับ วันนี้เราอยู่กันที่ท้องสนามหลวงครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆไปที่ บริเวณ งานการซ้อมแห่เรือนะครับ แห่เรือในพระราชพิธี วันนี้ผมจะพาพี่ๆ ไปชมกันครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าให้ประชาชนนะครับเข้าไป ชมได้นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก วันศุกร์นะฮะ ยี่สิบหก กรกฎาคมวันศุกร์ครับ เดี๋ยวผมพาลงอุโมงค์ ประตูหนึ่งเลยครับ อุโมงค์หน้าพระลาน แล้วจะไปทะลุบริเวณพระบรมมหาราชวังครับ นักท่องเที่ยวก็จะใช้ ประตูนี้แหละครับ หลังจากที่เที่ยวที่พระบรมมหาราชวังเรียบร้อยแล้ว หลายๆคนก็จะมาพักก่อนนะครับ ดื่มน้ำดื่มท่ามาพัก เข้าห้องน้ำ บริเวณ อุโมงค์หน้าพระลานเนี่ยครับ ที่ผมจะพาไปเนี่ยครับ จุดนี้เป็นจุดที่ เป็นจุดพักคอยฮะให้ นักท่องเที่ยว ที่มาจอดรถทัวร์นะครับ มาจอดรถส่วนตัวที่ท้องสนามหลวง ได้เข้ามาพักนะครับ เข้าห้องน้ำห้องท่า เข้ามาพักเย็นๆนะครับ แอร์เย็นมากที่นี่ ห้องน้ำก็สะอาดดูแลจัดการดีบรรจุคน ได้หลายพันคนเลยครับ ก็จะมีกลุ่มทัวร์นะฮะที่ลงมาด้านล่างนี้ ด้านโน้นเป็นห้องน้ำชายหญิงนะครับ ห้องน้ำสะอาดมากดูแลจัดการดีมากเลยครับ กลุ่มทัวร์ต่างๆก็มารอนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปที่วัดพระแก้ว ก็ก็จะจัดการคนที่แต่งตัวไม่สุภาพไม่เรียบร้อย จะจัดการณตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปแล้ว ก็จะได้ไม่ต้องไปคัดกรองอีกทีหนึ่ง พอขึ้นไปแล้วก็จะได้เข้าไปในพระบรมมหาราชวังง่ายๆเลย เดี๋ยวผมจะไปที่ ประตูสี่นะครับ ขึ้นประตูสี่แล้วพาพี่ๆขึ้นไปด้านบนครับ นักท่องเที่ยวเข้าไปประตูสามกัน ขึ้นมาด้านบนแล้วครับ ด้านบน ผู้คนเยอะแยะเลยครับ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล อำนวยความสะดวก อย่างดีเลยนะครับ รั้วของพระบรมมหาราชวัง ประดับดอกไม้สวยๆเลย หันมาด้านหลังนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันนะครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเรือนะครับ ขึ้นเรือข้ามฝั่งไป โอ้โห ด้านนี้คนเยอะเลย เป็นประตูทางออกนะครับ ประตูทางออกด้านนู้นนะครับ นักท่องเที่ยวก็ จะออกมาแล้วก็มาลงที่อุโมงค์นะฮะ บางส่วนถ้าไม่ลงอุโมงค์ ก็เดินตรงนี้ไปครับ ไปตึกแดง ไปเข้าอีกประตูหนึ่ง คนเยอะมาก วันนี้วันศุกร์นะฮะ เสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะกว่านี้อีก เดินไปเรื่อยๆครับ ส่วนฝั่งนี้ จะเป็นขายของที่ระลึกนะครับ เรือของ มหาลัยศิลปากร สวยงามครับ กรุงเทพมหานคร สมัยนี้นะ ช่วงนี้ ดูแลจัดการได้เป็นอย่างดีเลย และที่สำคัญคือ พื้นที่แถวนี้ดูดบุหรี่ไม่ได้นะครับ ก็จะมีพี่ๆคอยมาบอกนะครับ ห้ามสูบบุหรี่นะครับ พื้นที่ห้ามสูบบุหรี่เป็นพื้นที่สาธารณะ มีกฎกฎหมายเข้มงวดมาก ว้าด พี่ๆเอ้ยดู ผู้คนมาจากไหนไม่รู้ เต็มไปหมดครับ นู่นนะครับ โอ้โห ให้ดูใกล้ๆเลยครับ เนืองแน่นครับ เนืองแน่นไปด้วยผู้คน มาจากทุกทิศทุกทางครับ ทุกชาติทุกภาษาครับ มาเที่ยวเมืองไทย อยากจะบอกให้พี่ๆได้ทราบเลยนะครับ เมืองไทยนี่ ชาวต่างชาติได้หลายคน ผมเคยเจอยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติที่อยู่ ที่เข้ามาถ่ายทำที่เมืองไทยนะ หลายๆคนเลย เขาบอกเขาเดินทางไปหลายประเทศ ไปถ่ายทำที่หลายประเทศมา สิ่งที่เมืองไทยไม่เหมือนที่อื่นก็คือวัฒนธรรม นะครับ วัฒนธรรม ไม่เหมือนคนอื่นเขา ประเพณีวัฒนธรรมไม่เหมือนคนอื่นเขา มีความหลากหลายไปภาคเหนือ เราจะได้เห็นวัดวาอารามที่สวยสดงดงามอีกแบบหนึ่งมาภาค กลางก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง ไปภาคอีสานก็จะมีความสวยงามอีกแบบหนึ่ง นี่คือเมืองไทยครับ มีความหลากหลายด้านวัฒนธรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น งาน วัดวาอาราม ไม่ว่าจะเป็นอาหารผู้คนนะครับ มีความหลากหลายที่ชาวต่างชาติชอบมาก มา เมืองไทยไปภาคเหนือได้ชมความงดงามอีกแบบหนึ่ง มาภาคกลางก็จะได้ชมความงดงามอีกแบบหนึ่ง ในแต่ละภูมิภาคก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปนะครับ นี่ชาวต่างชาติชอบมาก คือความหลากหลาย ที่ไทยนี่แหละครับ ที่บ้านเรานี่แหละ ที่เขามาแล้วเขาได้ ได้ดูได้เห็นนะครับ มาที่เดียวจบเลยครับ คือพูดง่ายๆครับ ที่นี่มีทั้ง วัดวาอารามเก่าๆ แล้วก็สิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่ เป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างมาใหม่ ให้เราได้ชื่นชมให้นักท่องเที่ยวชาวต่างต่างชาติได้ชม ไปที่อื่นก็อาจจะได้ชมแต่ สิ่งปลูกสร้างเก่าๆ โบราณเก่าๆ ที่ขาดการดูแลและพัฒนาครับ มาเมืองไทย ก็จะได้เห็นสิ่งใหม่ๆด้วย และก็สิ่งเก่าๆ โบราณสถานเก่าๆ ก็ยังคงได้ดูแลรักษา ได้มีการฟื้นฟูเป็นสิ่งที่เขาเห็นและเขาชื่นชมครับ เดี๋ยวผมลงอุโมงค์ มหาราชตรงนี้นะครับ แล้วจะไปโผล่บริเวณท่าเรือมหาราชครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ สบายครับ ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดินข้ามทางม้าลายให้ลำบากครับ เดินมาข้างล่างนี่เป็นอุโมงค์ที่เย็นนะครับ ข้ามไปก็ สะดวกสบายมีความปลอดภัยด้วยครับ แอร์เย็นมากและที่สำคัญคือการดูแลเรื่องความสะอาดดีมากๆ หลายๆคนร้อนก็จะได้ลงมาตรงนี้ครับ ได้พัก คลายร้อนนะ ก็จะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาด้วย เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันนะครับ ขึ้นมาด้านบนแล้วครับ ออกจากอุโมงค์มหาราชนะครับ เดี๋ยวผม เดินทางไปที่ท่าเรือ ท่าช้างนะครับ มีของกินเยอะมากนะ ท่าเรือที่นี่ใหญ่มาก ก็จะมีเรือท่องเที่ยวด้วยเรือข้ามฝั่งไปทางโน้นด้วยนะครับเรือ เอ่อ ที่จะ ไปตามจุดต่างๆนะครับไปนนท์ไปสาทร ที่ท่าเรือนี้ได้เลยก็จะมีสองจุดเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ มีเรือท่องเที่ยวไปสาทรไปปากเกร็ดนะมีห้องน้ำด้วย ส่วนด้านนู้นน่าจะเป็นเรือข้ามฟากครับเดี๋ยว ผมไปด้านนู้นนะ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ เห็นแดงๆนะเป็นเรือท่องเที่ยวนะครับ ที่ผมเคย ทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกันเป็นเรือท่องเที่ยวฝั่งตรงข้ามเป็นวัดระฆังนะครับ และทางนู้นก็เป็นท่าวังหลังเป็นศิริราชนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะ เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยๆอีกจุดหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวผมมารอ ไปเรือข้ามฝั่งนะครับ เรือข้ามฟาก สี่บาทห้าสิบครับข้ามจากท่าช้างไปที่ ท่า วัดระฆังครับ แล้วก็จะเดินไป นักท่องเที่ยวเยอะครับ ตรงนี้เป็นจุดพักคอยสบายๆเลยเดี๋ยวต้องรอให้เรือข้ามฝั่งมาก่อน ผมขึ้นเรือมาลงเรือมาแล้วนะครับ นี่เป็นเรือท่องเที่ยวนะครับเจ้าพระยา Tourist Boat นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะเลย ทางด้านนู้นนะครับ ก็ไปจอดเนี่ยนะครับจอดแล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะขึ้นกันเป็นเรือที่น่าสนใจลำหนึ่งนะครับ ค่าโดยสารสี่สิบบาทชมวิวสวยๆของแม่น้ำเจ้าพระยา จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนนะช่วงเย็นๆ จองตั๋วไปกลับกันเลย นะใครที่เคยใช้บริการก็จะพอทราบนะครับเป็นเป็นเรือที่ได้รับความนิยมมากๆเลยราคาไม่แพงค่าใช้จ่ายถูกด้านบน ชมวิวสวยๆครับพระอาทิตย์ตกดินช่วงเวลา ห้าโมงหกโมงนี่ เรียกว่าดีมาก ที่เห็นอยู่ก็คือชาวต่างชาติล้วนๆเลยนะครับ ก็จะมีเรือเช่าเหมาลำนะครับ ที่ลงไปแล้วก็เรือข้ามฟาก รวมถึง เรือท้องถิ่นนะ มาถึงแล้วครับ พี่ๆครับ โอ้โห เป็นบุญเป็นวาสนาของผมเลยครับที่ได้มาที่นี่นะครับ งดงามมาก เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ครับ ได้เห็นใกล้ๆแล้ว งดงามจริงๆครับ ส่วนตรงกลางเป็นเรือพระที่นั่ง นารายณ์ทรงสุบรรณและก็อนันตนาคราชนะครับ โอ้ย สวยมากครับ สวยงามมาก นี่เป็นนารายณ์ทรงสุบรรณครับ ตอนนี้ช่างสิบหมู่กำลังดูแลซ่อมแซมในส่วนของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์อยู่นะครับ นี่นารายณ์ทรงสุบรรณ ผมมาในช่วงเที่ยงครับ ก็มีการพักทานข้าวนั้น แล้วก็มีพี่น้องประชาชนครับ ที่มาเที่ยวชมนะครับ เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน ถือว่าเป็นความโชคดีครับ ได้เข้ามาที่นี่ สวยงามมากครับ ก็จะมีให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมมาถ่ายรูปแต่ห้ามล้ำเส้นสีแดงนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ ก็จะมีพี่ๆทหารคอยดูแลอยู่ครับ งดงามมากเลยครับ เรือพระที่นั่งทั้งสามลำ ต้องมาเห็นด้วยตนเองครับ บอกได้เลย โอ้โห สวย ผมไม่เคยเห็นใกล้ๆ เห็นแต่ในทีวีนะ วันนี้มีโอกาสได้มาชม พี่ๆที่เขาดูแลที่นี่บอกว่า นักท่องเที่ยวมาตลอดทั้งวันครับ ยาวมากและสวยด้วย โอ้โห วิจิตรการตางดงามมากๆ เดี๋ยวผมพาไปชมทางด้านนู้นนะครับ เห็นไกลๆก็คือ พระบรมมหาราชวังนะครับ พระบรมมหาราชวัง โอ้โห สวยมาก สวยมาก สวยมากครับ ดูสิครับ สวยมากนะ นี่เป็นขบวนเรือนะครับ ขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคนะฮะ ไม่เคยเห็นจริงๆนะครับ เพิ่งมาเห็นเนี่ย สวยงามมากเลย พาพี่ๆชมนะ โหเป็นงานที่สุดยอดครับ ลงรักปิดทอง แกะสลัก โอ้ ลวดลาย สวยงามจริงๆครับ สมคำล่ำลือฮะสมคำล่ำลือมากๆเรือแต่ละลำก็จะมีชื่อนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายครับจะมีพิธีซ้อมนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาที่นี่เสียดายครับ วันนี้ไม่มีการ ซ้อมฝีพายนะครับ ถูกยกเลิกไปนะครับ ได้มีการยกเลิกไป ก็ไม่เป็นไรครับ ได้มาชมความงดงามของ ขบวนเรือพระที่นั่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญตานะครับ มาเห็นใกล้ๆ ถือว่างดงามมากๆเลยตอนนี้ ก็มีการ ดูแลนะครับ จากช่างสิบหมู่ นะครับ สวยงามมากขอบคุณขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ ก็มี ผู้คนจาก ที่ต่างๆครับมา รอชมนะครับ แต่หลายคนก็ผิดหวังนะเพราะว่าวันนี้ได้ถูกยกเลิกไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้มาเห็นขบวนเรือใกล้ๆก็ถือว่า มีความยินดีปรีดา มีความสุขมากๆแล้วที่ได้เห็นนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านทุกคนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ